หวัดดีครับหมอ
อือฮึหวัดดีครับ ไหนลองเล่ามา
คือว่าเรื่องนี้มันเป็นความลับอะหมอ
พูดได้หมดไม่ต้องกลัวหมอไม่จัด
อ๋อ
ถ้าคุณไม่พูดออกมาให้หมดความเครียดมันจะมาทับ
โอเค ปีที่แล้วผมฟิตพลังงานมีเต็มร้อยผมทำอาชีพถ่ายหนังอย่างเดียวมา
อือฮึ
แปด ปีกว่า passion มันน้อยพอผมไปฟังเพลงแรปผมแรปผม
อือฮึ
happy และความคิดมันคล้อยผมเลยสร้างตัวตนอีกตัวมาแรปชื่อตั้ง
อือฮึ
Bad Voice อะครับ
อ๋อเดี๋ยวหมอจดแป๊บนะสร้างตัวตนอีกตัวมาแรปชื่อตั้ง Bad Voice โอเคปัญหาคืออะไรครับ
ใช่ครับ เออปัญหาคือผมสร้างมันมาแรปแต่ว่าทีนี้มันแรปไม่หยุดตอนแรกมันก็สนุกผมก็สนุกแต่ว่ามันแรปไม่หยุดมันคิดแต่ว่ามันจะบกทั้งวันมันคิดแต่ว่าจะไปสุดแม่งโคตรรำคาญเสียงแม่งกังวานซาตานผมอยากให้ปากของมันหุบรับลิ้นติดไฟมันอะไรพ่อมึงลิ้นกูถ้าสั้นกว่านี้จะเรียกกุดมันแรปตลอดเวลาพอผมจะนอนมันก็จะเข้ามาปลุกอะหมอ
อือฮึ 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 เฮ้ย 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 เฮ้ยหยุด
ฮะ
เพราะมันไม่หยุดเพราะมันไม่มีจริง
เอ้าเฮ้ยหมอ
อืม
มันอยู่ในตัวของผมเหมือนปลิงอะ
no no หยุดเพราะมันไม่มีจริงตั้ง bad voice อะไรของคุณเนี่ยมันไม่มีจริง
มันมีจริงหมอ
มันไม่มีจริงครับ
มันมีจริงหมอมันมีหมอ
มันไม่มีจริงคุณตะวันวาด
แล้วเวลามันจะมาสิงผมอย่างเงี้ย มันจะมีเสียงตึชแรงๆก่อนทีนึงอะแล้วมันก็จะกวนตีนแบบแตนแตน
เออคุณคุณเป็นอะไรเนี่ยแต่แต่ตั้ง bad voice ช็อกเลยดีหมอมาบอกว่ากูไม่มีจริงกูให้มึงพูดอีกทีว่ามึงหรือกูที่มันเป็นเปลงมึงคิดถึงกูสักนิดมึงฟิตมึงเล็ดเพราะกูยอมให้มึงมาพิงกูบอกเลยนะตอนเนี้ยมึงไม่มีกูเท่ากับมึงไม่มีกินนะสัตว์ไอ้สลัดทำมาหาหมอบำบัดอ๋อมันไส้วะทำมาหาทางกำจัดโกมันไส้วะกูเผลอแล้วแว้งมากัดนอผ่าตัดกูก็ไม่หลุดกูจะไม่หยุดแม้มึงสะบัดสลัดยังไงก็ไม่หลุดเพราะกูนี่แหละที่เป็นต้นตำรับบูชากูเธอเอาธูปมาจุดทำมาเป็นแอะอีอออึดอัดตัวมึงมันธรรมดาตัวกูนี่แหละที่มันเป็นภาคปฏิบัติ